สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย นี่คือต้นอะไรหรือ มันคุ้นๆนะเพิ่นว่า <laughs> สมัยโบราณนี่เอาต้นอันนี้ไปทำเป็นยาเย็นเอาไปทา ใช่หรือเปล่าเพิ่นว่าเอาไปทาเวลามีน้ำร้อนลวกหรือว่ามีอะไรที่เป็น แผลผดผื่นคันที่มันเป็นตุ่มเป็นอันนั้นน่ะ หางจระเข้ใช่ไหมว่านหางจระเข้ใช่ไหม ตระกูลนั้นครับท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยก็เลยบ่แน่ใจก็เลย search เข้าไปเบิ่งในเน็ตเมื่อกี้นี่นะ มันมีตัวหนึ่งนะคล้ายๆตัวนี้เขาบอกว่ามีชื่อภาษาอังกฤษไหน อโลเวล่าอโลเวล่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนคำว่าแคสตัสอโลเวล่าปลาดาวเห็นบ่ มีปลาดาวพร้อมคือภาษาไทยดิปลาดาวอโลเวล่าแคสตัสอโลเวล่าปลาดาว ซึ่งก็อยู่ในตระกูลของ ไอ้นั่นแหละ ที่เอามา ว่านหางจระเข้นั่นแหละว่าง่ายๆไปตระกูลนั้นตระกูลนั้น แต่ ไอตัวนี้นี่ หนามสิแหลมคมนะหนามสิแหลมคมกว่า ลักษณะสิคล้ายๆคล้ายๆลูกของเขานี่ก็หนามแหลมคม เป็นแคสตัสแหละว่าง่ายๆไปที่เขาอยู่ในเน็ตนะ แคสตัสก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มันเป็นพันธุ์แคระ พันธุ์แคระ แล้วอันนี้เป็นแคสตัสอโลเวล่าปลาดาว ถ้าจะเอาใช้ไปเป็นยาเป็นว่านหางจระเข้ได้ไหมก็ได้แต่ว่าพื้นที่ของมัน เนื้อของเขาอาจจะมีน้อยเห็นบอกแน่นแข็ง นี่แข็งแน่นเปี้ยเลยป่ะวันเถาะไปแต่ถ้าเป็นว่านหางจระเข้นี่มันจะอบอวบ อบอวบแล้วก็ไอตัวหนามของเขานี่จะเล็ก นะหนามที่มีความห่างสิบที่ นะห่างหนามสิบคมบแหลมคม นั่นคือธรรมชาติของว่านหางจระเข้ อโลเวล่าหางจระเข้อันนี้ แคคตัส อโลเวล่าปลาดาว ที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวในวันนี้ก็เพราะว่า หนึ่งเขากำลังออกดอกเห็นบ่นี่แทงช่อดอกขึ้นมา เห็นบ่ บางคนโบราณเพิ่นว่านะโบราณ ต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้มงคลที่กำลังผลิดอกออกใบนี่ถือว่ากำลังจะมีโชค มีวาสนามีลาภเพิ่นว่าจักแม่นบ่แม่นดอกกะพูดไปตามโบราณเพิ่นเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าใช่บ่าแบกหามเพิ่นว่า <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยผมก็ปลูกไว้อยู่เพิ่นว่า ดีมากปลูกไว้ประการที่สอง เป็นต้นไม้ประดับสวยงามนี่คุณตาวิถีไทย เอาใส่ไม้แขวนนะนี่ใส่กระถางนะแขวนนี่แขวนไว้ จน ออกลูกเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งมุมที่เขามีลูกนะมีลูกมุมนี้มุมนี้นะมุมนี้ เนี่ยมุมนี้อึ๊บอ่ะ โอ้มันยาวจนว่าเฟื้อยลงมาฮอดพี่เนาะจนฮอดตั้งบ่ได้นี่ มันเซ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วตัวนี้มันเซอันนี้ต้นแม่ อันนี้ต้นลูกนี่ต้นลูกนี่ออกมาหลายต้นเติบเนาะน้อยๆก็มีนะประดับสวยงามเป็นไม้แขวนก็ได้เพราะมันเป็นแคคตัส เป็นแคคตัส นอกจากจะเป็นไม้สวยงามแล้ว แคคตัสอโลเวล่า ปลาดาวต้นนี้ยังเป็น ไม้ เขาเรียกว่าอะไรฟอกอากาศ เพราะธรรมชาติของเขานี่ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะ บอกว่าสิเป็นต้น คล้า ต่างๆหรือจะเป็นต้น เฟิร์นนะหรือจะเป็นต้น นี่ไอ้กวนอิมอะไรต่างๆนะ เศรษฐีอะไรต่างๆที่เป็นกับเกี่ยวกับอโกนิมงอโกนิมานี่สาวน้อยปะแป้งเศรษฐีขอดพวกนั้นนะบันไดสวรรค์ ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งสิ้นโดยเฉพาะอโลเวล่าแคคตัสอโลเวล่าปลาดาวต้นนี้นะ เป็นต้นไม้ในลำดับต้นๆในการคลายออกซิเจนออกมา เห็นบอกเป็นต้นไม้อวบน้ำเด้ท่านผู้ชมไหม อวบน้ำงามเป็นตะแพง มากด้วยคุณค่าของการคลายออกซิเจนปรับอากาศ บ้านสวนรีสอร์ท หรือว่าบ้านพักโฮมสเตย์ คนจัดสวนนี่สิเอาอันนี้ไปประดับไว้ เพื่อจะได้หยัง เพื่อจะได้ความสวยงาม แล้วก็ให้มันปรับบรรยากาศเวลาที่ลูกค้ามาเดินอยู่ในสวน ให้รู้สึกผ่อนคลาย เพราะมีออกซิเจนหลาย คนเฮานี่ถ้าอยู่บ่อนใดที่มันมีออกซิเจนหลายๆ เนาะ ร่างกายของเฮามันก็สิฟื้นตัวจาก ไอ้สิอยากซบเซาลงแน่ก็สิกระปรี้กระเปร่า เพราะได้รับออกซิเจน แต่ถ้าว่าบ่อนใดที่มีมลภาวะเป็นพิษ หรือว่าอุณหภูมิ หรือว่าไอ้สภาวะที่มันเป็นแบบมีควันจากโรงงานอุตสาหกรรม ควันจากรถยานยนต์ อันนี้จากการเผาไหม้ป่าแบบนี้ ควันเข้ามาในเมืองอมอยู่ตลอดนะ บ่เห็นแสงเดือนแสงดาวแสงอาทิตย์ มีแต่ควันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เป็นภาวะเรือนกระจก โอ้ บาดนี้ คนที่สูดอากาศเข้าไปมันก็สิค่อยทำให้ร่างกายของเฮาทรุดลงไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่มีออกซิเจน เพราะฉะนั้นเลย หลายประเทศนะ ก็เลยรณรงค์ให้ประชากร รณรงค์ปลูกต้นไม้นะ เอาต้นไม้ที่คายออกซิเจนหลายๆ นี่มาปลูกในเฮือนในซาน หรือในสวน สร้างสวนขึ้นมา ให้คนได้ไปใช้สถานที่แห่งนั้นในการที่จะฟื้นฟูร่างกาย ไปเดิน ไปวิ่งอยู่ในสวนในหยังมีต้นไม้ ประการต่อมา คุณครูบางคนบางโรงเรียน เอาต้นแคคตัส อโลเวรา ปลาดาวต้นนี้มาไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ถึงชั่วโมงมานักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอได้รู้จักกับต้นแคคตัส อโลเวรา ปลาดาว ว่าซั่น โอ้ นักเรียนนี่ตื่นเต้น แม่นหยังน้อต้นแคคตัสนี่ อะไรคืออโลเวรา อะไรคือปลาดาว ปลาที่อยู่ในทะเลใช่ไหม ปลาดาวเนี่ย นักเรียนสงสัยนะ แล้วทำไมจะต้องพามาอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน พอมาเบิ่งแล้ว นักเรียน เอา ลงมือ 1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไป พวกเธอเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดและระบายสี แคคตัส อโลเวรา ปลาดาวต้นนี้ ตระกูล ไอ้นี่ ตระกูลนี้แหละ ว่าง่ายๆ ไป ไอ้แม่นหยังเกาะ ไอ้ที่เอาไปอันเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรนี่ นักเรียนบางคนบอกว่า คุณตา อาจารย์ครับ คุณครูครับ ต้นนี้ที่บ้านก็มีเยอะครับ เพิ่นว่า คุณยายปลูกไว้ในกระถาง เพิ่นว่า คุณครูยกมือให้นะ ดีมาก ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเธอลูกๆ หลานๆ ก็อนุรักษ์เอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้นะ <laughs> เข้าไปถึงรั้วมหาลัยนะ รั้วมหาลัยนี่ ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัย การศึกษา การสืบค้นหาข้อมูล พวกเธอไปหาข้อมูลมาสิ แคคตัส อโลเวล่าปลาดาวต้นนี้นะ นี่กอนี่ซุ่มนี่กอนี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงเรียกแคคตัส อโลเวล่าปลาดาวเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นักศึกษาก็ไปสืบค้นหาข้อมูลมานะเอามา present เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใด ชื่อต่างประเทศนะแคคตัสอโลเวล่า มีที่มาที่ไปมีกี่สายพันธุ์ มีกี่ชนิดมีกี่สายพันธุ์ ประโยชน์เอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากจะมาปลูกมาโชว์ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ไปหามา มันต้องมีหลากหลายสายพันธุ์ละว่าง่ายๆไป ต้นแคคตัสต้นนี้นะคือว่าแคคตัสเนี่ยมันหลายอย่างหลายประเภทหลายชนิด บางทีก็ที่มีเป็นพันๆชนิดพุ่นละ นี่ก็อยู่ในหนึ่งในแคคตัส เมื่อพวกเธอได้มาเอามา present หน้าห้องเสร็จแล้วนี่ ให้พวกเธอโพสต์ลงใน YouTube ใน Facebook นะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับแคคตัสอโลเวล่า ปลาดาวต้นนี้ก็แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์นะก็สามารถมาหาข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของพวกเธอได้ ถ้าใครอยากได้อยากซื้อทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่เวลาที่คุณตาไอ้ มันใหญ่แล้วเนาะนี่เดี๋ยวจังน้อยก็สิแยกกระถางออกขายได้บ่นี่ ขายต้นน้อยๆนี่แยกออกมาต่างหากนะ เป็นการสร้างรายได้อีก ชนิดไอ ชนิดหนึ่งที่สามารถขายได้ว่าง่ายๆไป คุณตา เอามาจักต้นหนึ่งสิเพิ่นว่าแยกมาลูกมันนะเพิ่นว่า <laughs> ถ้าบอกขาย เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้เนาะบางคนมีคุณตาคุณยายที่เป็น ที่รักและเคารพเฮาก็เอาต้นแคคตัสอโลเวล่าปลาดาวต้นนี้ไปฝากไปต้อนเพื่อนก็ได้นะ บ่ซื้อบ่ขายเอาไปฝากเอาไปต้อน ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นแคคตัสอโลเวล่ามาฝากยาย นี่ อยู่ข้างบนก็มีเครื่องบินวิ่ง ขับผ่านบ้านยายก็เจริญรุ่งเรืองละหลานเอ้ยสั่น เครื่องบิน เหาะผ่านมาป้า เอา คณะศึกษาดูงานที่มาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตา ก็ไม่มีอะไรมากที่จะเป็นของฝาก ของที่ระลึกให้กับพวกเธอ ตาก็จะเตรียม แคคตัส อโลเวล่าปลาดาวไว้ให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันนะว่าซั่น <laughs> หรือจะเอาไปฝาก นะเป็นของ ฝากของที่ระลึกเพื่อนที่กำลัง คล้ายๆกับว่าขึ้นบ้านใหม่ ย้ายมารับตำแหน่งใหม่ท่านผอ. ไปคารวะผูกข้อต่อแขนในโอกาสที่จะเดินทาง ไปรับ ไป อยู่ในสายงานใหม่ที่สูงขึ้นว่าง่ายๆไป ไปผูกข้อต่อแขน หรือว่าโอกาสวัน Happy Birthday นี่เอาไปฝากเอาไปต้อนได้นะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคา เป็นต้นไม้มงคล หลายคนบอกว่าทักแต่ทีแรกบอกคุณตาวิถีไทย ต้นนี้ถ้ามันเป็นตระกูลของ ว่านหางจระเข้ มันติดๆนี่นะว่านหางจระเข้นี่ เอาไปทำยาได้ไหมอันนี้ก็ฝากให้นิสิตนักศึกษาที่ไป สืบค้นหาข้อมูลนะ ว่าถ้าในกรณีที่เป็นแคคตัส อโลเวล่าปลาดาวนี่ซึ่งมันเป็นตระกูลเดียวกับต้นว่านหางจระเข้นี่จะเอาเนื้อของเขานี่ไป ทำเป็นสมุนไพร เอาไปเป็นทางยาได้ไหมนะฝากไว้ถ้ามันได้เพราะมันเป็นตระกูล ว่านหางจระเข้เนาะตัวนี้เนาะตระกูลเดียวกันแต่เพียงมันเป็นแคคตัสแค่นั้นเองเห็นไหมเนื้อของเขาก็สิบหลาย แข็ง แน่นว่าง่ายๆไปเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือแคคตัส อโลเวล่าปลาดาว ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม